จากที่แอมได้มีโอกาสรู้จักกับบริษัท Life Vantage นะซึ่งเพื่อนๆทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามาเนี่ยค่ะแอมอยากบอกว่าชีวิตแอมเปลี่ยนไปค่ะนะคะแล้วก็หน้าตาดูได้ประมาณนี้ค่ะปีกว่าๆนะณปัจจุบันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า happy มากๆเนาะก็ดีใจที่จะได้มาเล่าเรื่องราวค่ะ ของเรื่องของจิ๊กซอว์ชีวิต ที่แอมใช้คำว่าจิ๊กซอว์ชีวิตเนี่ยเพราะว่า แอมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านบนโลกใบนี้รอจิ๊กซอว์ตัวนี้อยู่ค่ะแล้วก็พยายามนะคะตามหาไขว่คว้าค่ะเพื่อจะให้ได้จิ๊กซอว์เนี่ยแต่มันตลอดเวลามันยังไม่มีอะไรที่มาเติมเต็มชีวิตได้เลยนี่คือจิ๊กซอว์ที่เป็นส่วนเติมเต็มที่แตกต่างจากที่เราทุกๆคนนะคะได้รู้จักมาเมื่อในอดีตค่ะผ่านไป50ปีแอมจึงได้รู้จักกับจิ๊กซอว์ชีวิตอันนี้นะคะเราก็ทำให้แอมเนี่ย คือเรียกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ขนาดนั้นเนาะนี่เรามาดูค่ะว่ามันมาเติมเต็มยังไงนะคะแอมจะพูดถึง6บอร์ดนะคะคือมีบอร์ดทั้งหมด6บอร์ดนะคะเพื่อนๆลองดูเนาะว่าเอ๊ะมันจะนำเราไปยังไงนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แอมเชื่อเหลือเกินค่ะว่าผู้คนบนโลกเนี้ยก็จะต้องทำงานเนาะบางคนก็ใช้เงินทำงานเห็นไหมคะผู้ชายคนที่ใช้เงินทำงานให้กับเขาเขามีความสุขและ happy มากเลย แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังทำงานเพื่อเงินค่ะ การทำงานเพื่อเงินก็จะได้เงินมาแบบเขาเรียกว่าunhappy money อะค่ะ คือเงินที่ไม่มีความสุขอะได้มาแบบไม่มีความสุขแล้วก็จับจ่ายใช้สอยออกไปอย่างไม่มีความสุขเพราะมีความรู้สึกว่ามันได้มายากกว่าจะจ่ายออกไปมันก็ต้องยากๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่คนที่ happy เขามีความสุขกับการที่ได้รับเงินมา happy money เข้ามาหาเขาเงินที่มีความสุขเข้ามาเขาก็จับจ่ายใช้สอยอย่างมีความสุขเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเงินมันมายังไงนะคะแอมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะอยู่ในตารางเนี่ยค่ะนะคะในการที่เราเริ่มต้นชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาเลยเรียนจบปุ๊บสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราเริ่มหางานทำเป็นอาชีพที่เราอาจจะต้องการหรือไม่ต้องการแต่เราต้องหางานทำเพื่ออะไรเพื่อได้ปัจจัยมาหล่อเลี้ยงชีวิตของเราค่ะเราอาจจะเริ่มต้นที่ไปสมัครงานเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทอันนี้คือเราเริ่มต้นจากการเป็นลูกจ้างนะคะก็เราก็จะมีเงินเดือนค่ะเงินเดือนก็ใช้เดือนบางทีก็ไม่ชนเดือนค่ะเพราะมันเป็นเงินเดือนไม่ใช่เงินปีนะคะไม่ใช่เงินปีเนาะเสร็จแล้วตรงนี้แอมอยากบอกว่าอุ๊ยวันหนึ่งเราก็จะผ่านตัวเองมีความรู้สึกว่าโอ้การที่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะเราไม่เอาแล้วเงินไม่พอใช้เราก็จะผ่านตัวเองเพื่อที่จะเป็นเจ้าของกิจการก็เป็นนายจ้างตัวเองค่ะก็ต้องทำงานค่ะคนฝั่งซ้ายที่จะมีรูปนาฬิกาสีแดงๆเนี่ยค่ะก็คือเพื่อนๆเนี่ยค่ะจะต้องใช้ เวลาไปแลกกับเงินค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถที่จะทิ้งกิจการไปได้เลยสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเราคิดว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจแต่จริงไม่ใช่ค่ะธุรกิจเป็นเจ้าของเรา เพราะอะไรเราไม่สามารถทิ้งกิจการไปได้วันที่เราทิ้งไปนะคะ3เดือน6เดือนปีนึงกลับมากิจการไม่เหลือแล้วเพราะว่าลูกน้องไม่สามารถทำให้กิจการนั้นหลันต่อไปได้ แต่ก็จะมีคนบาง แบบพวกที่เขาแบบสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาเลยเขาก้าวกระโดดแล้วก็ข้ามฝั่งจากฝั่งซ้ายซึ่งมีนาฬิกาสีแดงค่ะไปฝั่งขวาเพื่อเป็นอะไรเจ้าของกิจการจริงๆเจ้าของกิจการจริงๆนั้นหมายความว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะทิ้งกิจการไปได้โดยมีคนทำงานให้กับเขามีระบบการจัดการให้กับเขาโดยการที่เขาใช้เงินทำงานเขาหามืออาชีพมาทำงานให้กับเขา แล้ววันหนึ่งค่ะเขาก็สามารถจุดงานได้จริงๆเพราะอะไรเขาจะมีเงินมากพอที่เงินของเขาเนี่ยจะเอาไปต่อยอดค่ะเอาเงินไปทำงานให้กับเขาคนเหล่านี้ก็จะมีความสุขกับการได้ให้เงินทำงานเพื่อเขาเขาก็จะ happy ตรงนั้นแต่แอมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนไม่ happy หรอกค่ะเพราะอะไรคะบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการลงทุนแต่ตอนนี้แอมอยากใช้คำว่าคุณทุกคนในห้องนี้ เป็นคนที่โชคดีที่สุดค่ะกดหัวใจให้ตัวเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้คุณได้รู้จักกับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายค่ะ เพราะว่า Network Marketing นี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวกระโดดจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาโดยเป็นเจ้าของกิจการได้จริงๆโดยมีระบบการจัดการจริงๆแล้วคุณสามารถขยายเครือข่ายโดยที่คุณไม่ต้องหาเงินจำนวนมากมายเป็นแสนเป็นล้านเพื่อที่จะมาเริ่มต้นธุรกิจของคุณด้วยการซื้อระบบการจัดการเข้ามา หรือไปจ้างงานคนที่เป็นมืออาชีพนะคะตอนนี้คุณจะเริ่มทำธุรกิจได้จากการลงทุนน้อยๆค่ะการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของคุณนะคะเมื่อคุณมีเครือข่ายมากพอนะคุณจะมีเงินมากพอค่ะวันนี้เราจะมาดูว่าเอ๊ะแล้วเครือข่ายตรงนี้ทำงานให้กับเราอย่างไรนะแต่แอมอยากจะให้เพื่อนๆดูนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนในห้องนี้ค่ะ อยากจะให้เงินทำงานแทนเราแน่ๆค่ะวันหนึ่งคุณก็จะเก็บเงินนะคะเก็บสะสมไว้แล้วคุณก็เอาไปฝากธนาคารค่ะฝากธนาคารคุณก็ได้รับดอกเบี้ยค่ะนั่นคือการที่คุณเอาเงินไปทำงานกับคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเงินทำงานให้กับเราแล้วเราต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเนาะถ้าวันนี้คุณอยากมีเงินสัก500 บาทต่อเดือน คุณจะต้องเก็บเงินจำนวนเท่าไหร่ปกติเนี่ยคุณเอาเงินไปฝากธนาคารธนาคารจะให้มาเป็นปีละครั้งเป็นดอกเบี้ยนะคะที่เมืองไทยก็ประมาณ1กว่าๆอะไรเงี้ยค่ะต่อปีนะคะอันนี้แอมสมมติว่าให้ 5% เลยแล้วกันคุณเอาเงินไปฝากธนาคารคุณต้องใช้เงินประมาณ 120,000 ค่ะ คุณจึงจะมีรายได้ต่อปีเนี่ยปีละ 6,000 เอา12ไปหารได้เดือนละ500ถามว่าเดือนละ500นี่เป็นรายได้ที่คุณจะใช้ต่อเนื่องโดยเงินทำงานให้กับคุณคิดว่าพอไหมคะ คิดว่าไม่น่าจะพอค่ะก็อยากได้สัก 5,000 ถ้าอยากได้สัก 5,000 ก็ต้องมีสัก 1,200,000 อยากได้ 50,000 ก็ต้องมีสัก12 ล้านอยากได้ 100,000 ก็ต้องมี24 ล้าน อยากได้สักล้านหนึ่งในชีวิตเนี้ยนะคะก็ต้องมี240 ล้าน ต้องถามตัวเราเองค่ะว่าวันนี้ เรามีโอกาสจะหาเงินสัก24 ล้านหรือ240 ล้านไปฝากธนาคารเพื่อกินดอกเบี้ยแล้วเราก็จะมีรายได้แบบนี้ คิดว่าเราจะมีโอกาสหาเงินแบบนี้24 ล้านหรือ140 ล้านเนี่ย นานแค่ไหนในการที่เราจะหาเงินก้อนนี้ค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกท่านในห้องนี้จะตอบค่ะว่ามันจะยากมากเลยนะคะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันใช้เวลานานเราก็ไม่รู้ชาตินี้มันจะมีโอกาสหาได้24 ล้านไหมหาได้240 ล้านไหมจะมีโอกาสมีรายได้สักเดือนละแสน น1 ล้านไหมวันนี้ถ้าเราเดินออกไปหาสมัครงานนะคะยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะมีงานได้เลยแต่ณวันนี้เราสามารถทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้ได้คุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ค่ะนะคะเราเชื่อว่าทุกๆท่านเนาะพี่ศรีมอนอยู่อเมริกานะคุณวสันต์อยู่เนเธอร์แลนด์นะคะเราอยู่เมืองไทยน้องหมิวกำลังขับรถอยู่นะทุกคนนะอยู่ที่บ้านพี่ตุ๋ยอยู่ในห้องนอนเนี้ยค่ะคือเรามีความสุขของเราอยู่ที่ไหนก็ได้สามารถทำธุรกิจนี้ได้ดีไหมคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะทำยังไงค่ะวันนี้เรามาดูเรื่องของผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะว่ามันจะตอบโจทย์ยังไงกับการที่เราจะไปนำเสนอแล้วเราไปทำธุรกิจของเราค่ะมีคำถามสำคัญนะคะคำถามหนึ่งเขาบอกว่า ยีนของเราเนี่ยมีความสามารถในการดูแลสุขภาพของเราค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถสื่อสารกับยีนของเราได้เพื่อนๆดูนะคะว่าอันนี้เป็นภาพเนาะเนี่ยค่ะอันนี้คือมือนะคะมือที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแผลมันเป็นแผลค่ะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย28 วัน ตก33 วันที่นิ้วของเราจะถูกการพัฒนาเซลล์เนื้อเยื่อกลับมาทำให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยค่ะ ดูเหมือนเดิมได้ ถามว่าเมื่อเกิดแผลที่ตัวเรา เราสามารถที่จะไปหาหมอแล้วหมอก็แบบทายานะคะ มันไม่ได้หายอะค่ะ แต่คนที่ทำให้มันหายก็คือร่างกายของเราเองเห็นไหมคะเขาสามารถปรับสภาพผิวของเรามีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวตลอดใช้เวลา 28 วันในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวนะจนอันนี้ใช้เวลา 33 วันที่นิ้วของเราเนี่ยกลับมามีสภาพเหมือนเดิมอันนั้นคือการที่ยีนของเราสั่งการค่ะนะคะเราก็อยากจะแบบว่าสื่อสารกับยีนได้ว่ายีนทำอย่างไรเขารักษาตัวเราอย่างไรค่ะเรามาดูนะคะตอนนี้วิทยาศาสตร์ที่ 20 ปีที่แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันคือนวนิยายทางวิทยาศาสตร์ว่าเราจะสามารถสื่อสารกับยีนของเราได้ณวันนี้ เรื่องนี้เป็นความจริงแล้วค่ะนะคะเป็นความจริงที่เราได้มีโอกาสรู้จักเรื่องของ Nutrigenomic และ Biohacking เรามาดูนะคะว่า Nutrigenomic คืออะไร คือโภชนะพันธุศาสตร์ค่ะคือการที่เราสามารถนะคะ ใช้สารอาหารนะคะสื่อสารกับยีนของเราได้สารอาหารที่เป็นส่วนประกอบตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ เหมือนอดีตที่แอมได้มีโอกาสนะคะในปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่เรื่องอาหาร แอมมีโอกาสปรับตัวเองจากการที่ทานอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มาตลอดหลังจากมาทานแมคโครไบโอติกนะคะก็ทำให้แอมทานพืช ทำให้ผิวของแอมมันเนียนแบบเรียบนะคะมันสุดยอดมากๆค่ะแต่หลังจากที่แอมได้มีโอกาสมาทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะคะของบริษัท LifeVantage เนี่ยทำให้รู้ว่ายีนของเราเนี่ยสามารถเข้าไปสื่อสารเราสามารถเข้าไปสื่อสารกับยีนของเราได้โดยตรงแล้วก็ปรับสภาพทำให้เราเนี่ยได้สิ่งที่เราต้องการคือผลลัพธ์ที่เราต้องการได้จริงๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องของโภชนะพันธุศาสตร์หรือ Nutrigenomic และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า Biohacking ค่ะ Biohacking คือการที่เราเนี่ยสามารถนะคะกู้คืนสุขภาพของเรานะคะตามที่เราแบบว่า ปกติเราจะมีการควบคุมนะคะระบบต่างๆภายในร่างกายเราซึ่งเราอ่ะไม่สามารถใช้สมองควบคุมได้ แต่มันมีกลไกบางอย่างในร่างกายของเราค่ะนะคะวันหนึ่งบริษัท Life Vantage ก็สามารถที่ทำให้เราเนี่ยกู้คืนสุขภาพนะคะด้วยการเข้าไปควบคุมระบบต่างๆที่ซับซ้อนในร่างกายของเราได้ค่ะแล้วทำให้มีผลลัพธ์ตอบกลับมาอย่างที่เราต้องการนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Protandim Nerve 2 ค่ะ เป็นการที่เราสามารถเอานะคะสารอาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยค่ะเข้ามาสกัดอย่างเข้มข้นเนาะแล้วก็จะมีนะคะสัดส่วนที่ถูกต้องค่ะจนเกิดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Protandim Nerve 2 ซึ่งสามารถเข้าไปกระตุ้นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าโปรตีน Nerve 2 ในร่างกายของเราในทุกๆเซลล์ของเราแล้วโปรตีน Nerve 2 เนี่ยมันจะมี pathway ในการเดินทางเข้าไปสู่ยีนของเราค่ะสื่อสารโดยตรงกับ Survivor Gene นะคะแล้วตรงเนี้ยเขาสามารถที่นะแอมอยากใช้คำว่ามีงาน peer review ถึงมากกว่า 25 peer review นะคะอยู่ในฐาน pubmed.com นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปค้นคว้าได้นะคะในงานวิจัยต่างๆค่ะ ในฐานข้อมูลทางด้านการแพทย์เพื่อนๆสามารถเข้าไปค้นได้นะคะว่าเนี่ยเป็นเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Protandim ของเราแล้วเป็นชื่อว่า Protandim เลยไม่ใช่สัดส่วนใดๆสัดส่วนหนึ่งว่าใส่อันนี้สักทานอันนี้เข้าไปมันเป็นยังไงค่ะเนี่ยค่ะคือผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เรามีความภาคภูมิใจมากๆที่สามารถกลับมานะคะกู้คืนนะคะสภาพนะคะร่างกายต่างๆของเราโดยการมา flip the switch feel better แล้วก็ do more คือเขาเข้ามาเปิดสวิตช์การทำงานนะคะโดยการสื่อสารกับยีนของเราโดยตรงแล้วทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้นค่ะใครก็ไม่สามารถรู้สึกได้เท่าเราเมื่อเราทานเขาไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีค่ะนะคะแล้วก็มันสามารถทำให้เราเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้นเหมือนเมื่อในอดีตที่เราเคยทำได้เหมือนเมื่อก่อนแอมก็จะมีอาการแบบว่าตื่นขึ้นมานี่ก็จะวิงเวียนเนาะมีความรู้สึกว่าหัวมันจะทิ่มค่ะนะคะเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่พอนะปวดเมื่อยตามร่างกายต้องนวดตลอดเวลาเลยค่ะหลังจากได้ทานผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำให้แอมรู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจแอมมันเต้นดีขึ้นไม่หอบไม่เหนื่อยนะคะตรงนี้นะเป็นสิ่งที่แอมได้รับเนาะแล้วก็ทำให้แอมรู้สึก ว่าเฮ้ยสามารถขับรถในระยะไกลได้มากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่แอมได้นะคะแอมก็มา flip the switch ค่ะก็คือเปิดสวิตช์ในทุกๆเซลล์ของแอมกลับมาแล้วก็ทำให้แอมรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างได้มากขึ้นบริษัท Life Vantage ของเราค่ะได้มีโอกาสนะคะ ถูกเชิญเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และจดทะเบียนนะคะบริษัทว่าเราเนี่ยเป็นเทคโนโลยีไม่ใช่อาหารเสริมนะคะเป็นเทคโนโลยีค่ะในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราจดทะเบียนเป็นอาหารเสริมนะคะแล้ววันที่ 9 นะคะมกราคมในปี 2020 เรามีโอกาสได้เป็นลั่นระฆังค่ะคือ ring the bell ในการปิดตลาดหลักทรัพย์เพราะเราอยู่ในระดับ top 10 ของการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์มียอดขายอยู่ในระดับ top 10 จึงได้มีโอกาสไปลั่นระฆังในการปิดตรงนี้ค่ะใครบ้างที่มีโอกาสไปลั่นระฆังก็มี Facebook มีค่ะ หลายๆบริษัทที่แบบเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเท่านั้นณปัจจุบันเราถูกเชิญให้ไปอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์นะคะจะบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจมากๆเพื่อนๆสามารถกดหัวใจได้นะคะว่าบริษัท LifeVantage ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาแอมเชื่อว่านะไม่ว่าเราจะอยู่หรือไม่อยู่ต่อไปในอนาคตอีก 40-50 ปี นี่จะเป็น megatrend ที่ บริษัท LifeVantage จะยังคงอยู่ค่ะเราจะอยู่คู่โลกตลอดไปในความรู้สึกของแอมอันนี้ใช้ความรู้สึกนะคะเนาะว่าเป็นไปได้แล้วเรามีผู้บริหารนะซึ่งเป็นหญิงแกร่งนะคะท่านชื่อคุณนุ่มวิภารัตน์สอนบุญมานะคะเพื่อนๆช่วยกดหัวใจให้กับท่านด้วยนะคะท่านมีปณิธานมากมายค่ะในการที่เข้ามาบริหารนะคะ ยากมากเลยนะที่จะมีผู้หญิงนะคะที่เข้ามาอยู่ในแนวหน้านะคะท่านเป็นผู้หนึ่งค่ะแล้วท่านมีความมุ่งมั่นนะคะที่จะช่วยให้ผู้คนนะคะมีความมั่งคั่งนะคะแล้วก็มั่นคงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะนี่คือปณิธานของท่านนะคะแอมได้มีโอกาสสัมผัสท่านท่านสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็เป็นกันเองมากๆนะคะก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่บริษัท LifeVantage เนาะอันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ให้เพื่อนๆได้มีโอกาสเลือกนะคะคุณสามารถเริ่มต้นนะคะในธุรกิจ LifeVantage ได้จากแพ็กเกจเล็กๆที่ 4,750 หรือ 10,000 นะคะ 10,250 หรือ 20,500 หรือ 41,000 ทำไมแตกต่างล่ะมีแพ็กเกจให้เลือกตามที่คุณปรารถนาค่ะแพ็กเกจทุกแพ็กเกจสุดคุ้มทั้งนั้นเลยค่ะนะคะคุณเริ่มต้นได้ตามปัจจัยที่คุณมีนะคะแต่ถ้าแอมจะนำเสนอว่าแพ็กเกจอะไรคุ้มที่สุด อยากนำเสนอว่าแพ็กเกจ 41,000 เป็นแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดค่ะนะคะวันนี้ถ้าคุณอยู่ที่นี่แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้น่าสนใจแพ็กเกจสุดคุ้มได้รับผลประโยชน์ตอบแทนมากที่สุดเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะเลือกทำธุรกิจที่มีผลประโยชน์ตอบแทนมากที่สุดและเลือกได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะคะวันนี้ถ้าคุณตัดสินใจเลือกแพ็กเกจ 41,000 นี่เป็นตัวอย่างสมมุตินะคะว่าเพื่อนๆเลือก 41,000 เพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าที่ 47,850 ค่ะ แล้วคุณก็ใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะหาความประทับใจในผลิตภัณฑ์ให้เจอค่ะแล้ววันหนึ่งคุณจะเหมือนแอม แอมได้มีโอกาสนะเริ่มต้นธุรกิจไม่ใช่ที่ 41,000 นะคะวันแรกแอมเริ่มต้นธุรกิจที่ 5,700 บาทเองนะคะแล้วก็ไปแบ่งกับเพื่อนคนละครึ่ง 2,850 ทานไปได้แคปซูลเดียว เพียงแคปซูลเดียวตอบโจทย์ชีวิตของแอมมันเป็นไปได้หรือผลิตภัณฑ์เป็นจริงไหมนะคะมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะตอบโจทย์ได้ขนาดนี้คือมันรู้สึกทันทีเลยทำให้แอมต้องเข้าไปตามหาว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดีจริงไหมไม่ได้อุปทานใช่ไหมจนสุดท้ายได้ซื้อแพ็กเกจสูงสุดค่ะที่ 41,000 นี่แหละค่ะนะคะและแอมก็ได้รับแพ็กเกจมาแล้วก็ทาน ทานอย่างต่อเนื่องจนตอบโจทย์ค่ะจนวันหนึ่งอยากบอกเพื่อนอยากเล่าให้เพื่อนฟังมีความรู้สึกว่าโหผลิตภัณฑ์มันดีมากอยากให้คนทั้งโลกได้ทาน1แคปซูลเท่านั้นเองคือ Nrf2 ค่ะแล้วแอมก็เริ่มบอกเล่าค่ะสุดท้ายก็มีเพื่อนค่ะวันนี้ถ้าคุณจะหาคนสัก5คน เข้ามาสู่ธุรกิจนะคะที่คุณเริ่มต้นจากการที่คุณทานผลิตภัณฑ์แล้วประทับใจหาเรื่องราวประทับใจให้เจอแล้วคุณก็เล่าสู่เรื่องราวค่ะหาคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณค่ะนะคะคนที่แบบว่าไงว่าตามกันเนี่ยค่ะโอ้แล้วถ้ามันดีขนาดนี้ถ้าเราไม่บอกคุณเราจะรู้สึกเสียใจมากแล้วเพื่อนนะจะต้องแบบเฮ้ย ทำไมเธอไม่บอกฉันเนี่ยค่ะเราต้องไปหาคนเหล่านี้แอมสามารถบอกเล่าเรื่องราวอย่างนี้ในเดือนที่1ได้ถึง11คนเลยนะคะเพื่อนๆลองดูถ้ามีสัก5คนเห็นด้วยกับเราเป็นไปได้นะคะคน5คนนี้เข้ามาซื้อแพ็กเกจเหมือนเราเลยค่ะแพ็กเกจที่คุ้มที่สุด 41,000 นะคะเมื่อเขาซื้อแพ็กเกจนี้เข้ามาแล้วนะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะมีรายได้กลับเข้ามาค่ะมันเป็นการตลาดนะคะตรงนี้เนาะเราจะได้มา 8,000 บาทอันนี้ไม่ใช่เงินของเพื่อนเรานะคะไม่ใช่เงินของใน A ใน B ใน C แล้วก็ใน D แล้วก็ใน F นะคะ เป็นเงินที่ เราอะได้รับมาจากการที่เราบอกเล่าเรื่องราวบริษัทจ่ายให้กับเราค่ะเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เป็นเงินของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะมีรายได้ที่ 4,000 40,000 ขออภัยค่ะ 40,000 นะแอมอยากบอกวันนี้คือจุดคุ้มทุนของคุณแล้วค่ะนะคะเมื่อไหร่ที่คุณถึงจุดคุ้มทุนเร็วค่ะคุณจะสามารถไปต่อในธุรกิจนั้นได้แล้วคุณจะมีความสุขมากแอมถึงจุดคุ้มทุนอันนี้ภายในสัปดาห์ที่2ค่ะ ผ่านไปเดือนเดียวค่ะแอมมีรายได้มากกว่า 200,000 กว่านะคะในธุรกิจนี้ตั้งแต่ทำธุรกิจมาแอมเคยมีอดีตกับธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะคะในเครือข่ายอื่นค่ะ24 ปี แล้วเดือนแรกที่แอมทำอย่างมุ่งมั่นสาหัสได้มาแค่98 บาทแล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีธุรกิจไหนบนโลกใบนี้ที่เป็นตลาดแบบเครือข่ายแล้วมีรายได้เป็นแสนๆในเดือนแรก นี่คือธุรกิจเดียวเลยค่ะแอมอยากใช้คำนี้เลยนะที่เราสามารถสร้างเงินแสนได้ภายใน1สัปดาห์ภายใน2สัปดาห์ภายใน1เดือนนะคะเพื่อนๆอันนี้คือมันตอบโจทย์ชีวิตจริงๆแล้วแอมก็ทานฟรีมาตลอดค่ะแล้วก็มีความสุขมากกับการได้แบ่งปันเรื่องราวนะคะวันนี้เนาะถ้าเรานะคะได้เข้ามาในธุรกิจ Life Vantage แล้วเราถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะบริษัทจัดแพ็กเกจพิเศษให้ซึ่งแพ็กเกจนี้ปกติคุณจะต้องซื้อในราคา 4,950 บาท นะคะแต่ คุณยังสามารถเลือกแพ็กเกจนี้ในราคาชุดที่เป็นชุดในการเข้ามาสู่ธุรกิจใช้บัตรประชาชนของคุณนะคะ 4,750 บาทนะคะแต่คุณสามารถซื้อได้ในราคา 4,450 บาท ในการที่คุณสามารถสมัครแพ็กเกจ Auto Ship ซึ่งตอนนี้บริษัทมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ Auto Ship มันคุ้มสุดคุ้มมากๆเพื่อนๆไปศึกษาดูกับคนที่แนะนำนะคะว่า Auto Ship เนี่ยโอ้มันได้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาที่แบบถ้าคุณ Auto Ship ทุกเดือนตลอด1ปีหลังจากนี้ไปนะคะสิ่งที่คุณจะได้นะคะโอ้ตั้งแต่มีกระติกน้ำนะคะทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นได้มี Nrf2 ให้กับคุณนะคะมีโปรไบโอให้กับคุณแล้วก็มีนะคะ Nerve 1และ Nerve 2 ให้ของคุณในเดือนสุดท้ายคือเดือนที่12นะคะแพ็กเกจสุดคุ้มมากๆนะคะเนี่ยเมื่อคุณซื้อเข้ามาในการที่คุณมีการซื้อซ้ำแอมอยากบอกว่าธุรกิจเนี่ยเราไม่ต้องตามลูกค้าเลยค่ะสำหรับแอมนะแต่ถ้าเกิดตามดีไหมคะดีค่ะลูกค้าก็จะรู้ว่าเราอ่ะใส่ใจกับเขานะคะอันนี้มีแต่คนตามหาค่ะว่าโอ้กินแล้วมันดีขนาดนี้ค่ะวันหนึ่งเขาจะกลับมาเราทำเรื่องซ้ำๆแต่รายได้ไม่ซ้ำวันนี้ธุรกิจที่มันสามารถเติบโตได้จากอันนี้เลยค่ะเป็นรายได้ที่เรียกว่า Uni Level Commission เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคือรายได้ที่เรียกว่า Smart Start Bonus สามารถมีได้ตลอดทุกสัปดาห์จ่ายทุกวันจันทร์นะคะเงินวันจันทร์จะเข้ามาหาคุณคุณจะมีรายได้ทุกสัปดาห์ทุกๆวันจันทร์จะมีความสุขมากเมื่อก่อนวันจันทร์จะเป็นไงคะอู้ไม่อยากตื่นเลยเพราะอะไรต้องออกไปทำงานต้องออกไปเหน็ดเหนื่อยข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้อยู่บ้านนะคะทำงานออนไลน์แบบนี้ก็ได้ค่ะคุณก็สามารถมีรายได้ทุกๆวันจันทร์เข้ามานะคะแอมได้ไม่เยอะค่ะสัปดาห์หนึ่งก็แบบหล่อเลี้ยงชีวิตมาได้แบบมีความสุขนะคะเมื่อคืนก็มานั่งคำนวณเงินกันก็แบบ happy มากโอ้โหตลอดทั้งปีเนี่ยมีเงินเข้ามาเท่าไหร่เรามาดู Uni Level Commission นะคะรายได้นี้เป็นรายได้ที่แอมใช้คำว่าเป็นบำนาญที่เติบโตได้ใช้คำว่า leverage income ค่ะ คือวันนี้คุณอาจจะไม่ได้หยุดค่ะแต่ว่าธุรกิจของคุณยัง run ไป คุณจะเป็นรายได้ที่เรียกว่าเป็นคานผ่อนแรงค่ะวันนี้ถ้าเพียงแค่คุณมีคน5คนที่คุณรู้จักแนะนำเขาค่ะเขาซื้อนะคะชุด Auto Ship เมื่อสักครู่ที่แอมบอก 4,450 ซื้อให้กับตัวเองและคนที่เขารักค่ะเขาจะมีคะแนน200 PV เข้ามาในระบบของ Unilevel Commission อันนี้ค่ะคุณจะสามารถมีรายได้จาก Unilevel Commission ได้ถึง9ชั้นนะคะมากสุดถึง 43% นะคะเรามาดูนะคะว่าเพียงแค่คุณหาคนมา5คน เขาซื้อต่อเนื่องเดือนละ2เซตสมมุตินะคะคุณจะมีรายได้จากการที่เขาซื้อต่อเนื่องที่640 บาท ถ้าเพื่อนของคุณ5คน อยากจุดคุ้มทุนอยากถึงจุดคุ้มทุนที่ 40,000 บาทเราก็ช่วยเขาหาคน5คนให้เจอค่ะนะคะแล้วเขาก็เข้ามานะคะก็มีคน25คนเข้ามาเห็นไหมคะคุณก็จะมีรายได้ที่เท่าไหร่คะ 8,000 ค่ะ เราก็ไปช่วยคน25คนนะคะ ได้มา125ท่านคุณก็จะมีรายได้ที่ 72,000 นะคะตรงนี้นะเป็นทวัเป็นอะไรเขาเรียกว่าทวีคูณนะคะเป็นคานผ่อนแรงคุณไม่ได้ต้องไปหาคนเป็นร้อยเป็นล้านนะคะคุณหาแค่5คนที่รักศรัทธาเชื่อมั่นในตัวคุณคุณช่วยไปแค่4ชั้นชั้นที่4เนี่ย625คุณมีรายได้แล้วค่ะ 280,640 ขอมาเปรียบเทียบตารางนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่คุณจะต้องหาเงินนะคะ 120,000เพื่อให้ได้500กับการที่คุณหาเพื่อน5คนคุณได้มาแล้ว640 บาท อันไหนคิดว่าทำได้ค่ะ ถ้าคิดว่าหาเพื่อน5คนทำได้กดหัวใจให้แอมได้นะคะ เนาะนะคะแล้วเรามาดูนะถ้าเกิดเราไปช่วยเพื่อนของเพื่อนนะคะให้มี25คน มาในเลเวลที่2เรามีรายได้ที่ 8,000 8,000 บวก640เป็น 8,640 เห็นไหมคะกับการที่คุณจะต้องหาเงิน 1,200,000 บาทเพื่อคุณจะได้ 5,000 บาท นะคะเรามาดูนะคะแล้วถ้าเกิดคุณจะต้องหาเงินถึง12 ล้านเพื่อให้ได้ 50,000 กับการที่คุณช่วยเพื่อนในเลเวลที่2ที่3ต่อไป คุณมีเงิน 70,000 คือเรียกว่าเป็น 80,640 เห็นไหมคะ เนาะกับเฮ้ยถ้าเราจะต้องหาเงิน24ล้านเพื่อให้ได้ 100,000 เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะมันใช้เวลาเนาะอันนี้ถ้าเราช่วยเพื่อนลงไปในเลเวลที่4 625 ท่านรวมเบ็ดเสร็จเราช่วยเพื่อนเราทั้งหมดอย่างนี้ค่ะมีคนเข้ามาในองค์กร780 คนนะคะเราจะมีรายได้ที่ 280,640 บาท เพื่อนๆดูนะคะเอาแล้วเราจะมีโอกาสมีรายได้สักเดือนละล้านไหมคะมีค่ะวันนี้ถ้าเรามีโอกาสได้บอกเพื่อน5คนนี้แล้ว แอมจะเปรียบเทียบนะคะวันนี้ที่แอมได้มีโอกาสมานั่งพูดตรงนี้ค่ะ คนในองค์กรของแอมณปัจจุบันนะคะผ่านไป3ปีเนี่ยมี 2,600 กว่าคน วันนี้ไม่ต้องเยอะเอาแค่ 1,000 คนคุยแบบนี้ค่ะวันละ1ชั่วโมงแอมมีเวลาทำงานที่ 1,000 ชั่วโมงค่ะ แล้วถ้า 1,000 ชั่วโมงยังบอกต่ออย่างต่อเนื่องในขณะที่แอมไม่ได้บอกแล้วไม่ได้ทำแล้วนะคะวันนี้คิดว่า 1,000 คนเขาจะหยุดไหมคะถ้าแอมไม่ทำ เขาไม่มีทางหยุดแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น9เลเวลนี้จะเป็นไปได้ค่ะแล้วท่านรู้ไหมคะว่าถ้า9เลเวลนี้เกิดจริงๆกับการที่5แตก5ไปเรื่อยๆคุณจะมีรายได้ถึง400กว่าล้านเลยนะคะจาก Uni Level Commission อันนี้ ตื่นเต้นมากเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะมันตื่นเต้นมากเรามาดูนะคะว่าวันนี้ถ้าคุณนะคะมีรายได้ที่ 200,000 กว่านะคะบอกว่าคุณจะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า project ยังไง780 คนเนี่ยค่ะเอาไปคูณนะคะลองคูณดูนะคะ200 PV คุณจะมีคะแนนนะคะที่เขาเอามาคิดเป็นตำแหน่งให้กับคุณที่ 156,000 คะแนน 156,000 คะแนนเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Pro 7เห็นไหมคะ Pro 7นี่นะ Pro 7มีแค่ 100,000 PV ค่ะคุณสามารถเป็นตำแหน่ง Pro 7ได้แล้วแล้ว 100,000 PV เนี่ยเป็น Pro 7ได้อะไร มีค่าเฉลี่ยจากตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นตำแหน่ง Pro 7คุณจะมีรายได้อยู่โดยประมาณที่ 428,864 บาทโดยประมาณค่ะอยากเป็น Pro 7ไหมคะทำแบบนี้ค่ะ4เลเวลลงมาช่วยคน5คนให้5คนไปแตะ5แบบนี้ค่ะแล้วคุณก็จะเป็นตำแหน่งที่เรียกว่า Pro 7นะคะแล้ว Pro 7ยังได้อะไรอีกนะคะ Pro 7จะมีรายได้นี้ค่ะรายได้ที่เรียกว่า Elite Bonus Pool ค่ะ 4% จากทั่วโลกตอนนี้บริษัท Life Vantage ขยายไปทั้งหมด 25 ประเทศทั่วโลกซึ่งเราไม่ได้รู้จักคนใน 25 ประเทศนั้นเราอาจจะรู้จักเฉพาะคนในองค์กรของเราเฉพาะในห้องของเราวันนี้ แต่เชื่อไหมคะว่าวันหนึ่งที่คุณสามารถเป็นตำแหน่ง Pro 7ได้คุณจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัล sharing จากการที่มียอดจำหน่ายทั่วโลกใบนี้ถึง 4% ด้วยกันเนี่ยค่ะที่บริษัทบอกว่าเอามานะคะยอดขายทั่วโลกประเทศอะไรก็ไม่รู้คุณรู้จักเขาหรือไม่รู้จักไม่ต้องซีเรียสแค่คุณเป็น Pro 7ให้ได้ค่ะคุณอาจจะ build locally ค่ะแต่ benefit เนี่ย globally ค่ะคุณทำแถวแถวบ้านนะคะแต่ว่ากำไรเนี่ยได้จากทั่วโลกมาหารกันเอา 4% ยอดขายมาหารค่ะเป็นชิ้นเค้ก 1% จ่ายให้กับ Pro 7อีก 1% จ่ายให้กับ Pro 7 Pro 8 Pro 9 Pro 10เนี่ยค่ะอีก 1% จ่ายให้กับ Pro 8 Pro 9 Pro 10อันนี้ไปเรื่อยๆให้ตั้งแต่ Pro 7 Pro 8 Pro 9 Pro 10ไปเรื่อยๆคุณอยากได้ 4% เป็น Pro 10ให้ได้นะคะณวันนี้ในเมืองไทยของเรามี Pro 7นะคะ ได้รับ 1% ทราบไหมคะว่าได้เท่าไหร่ โดยประมาณได้เดือนละประมาณ 50,000 บาท เท่ากับคุณมีเงินฝากธนาคาร 12 ล้านได้ 50,000 บาทเป็นเงินเพิ่มเข้ามานะถ้าคุณเป็นโปร8นะคุณก็จะได้ถึง 2% นะคะในส่วนนี้ที่เขาแชร์ลิงทั่วโลกได้ประมาณ 160,000 นะคะณปัจจุบันเรามีโปร8คนแรกของประเทศไทยนะคะอยากให้เพื่อนๆกดหัวใจให้กับท่านนะคะคือคุณน็อตนะคะคุณธนกิจบุญยปรัตยุทธ์ค่ะท่านสุดยอดมากๆค่ะท่านเป็นแนวหน้านะคะแห่งกองทัพของเราเลยอยากใช้คำนี้ค่ะที่เราจะนำพาความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงไปให้กับผู้คนบนโลกนี้คุณน็อตนะคะเป็นตัวอย่างของการเริ่มต้นค่ะเป็นโปร8ที่สุดยอดที่สุดในดวงใจของแอมนะคะแล้วเรายังมีโปร7นะคะคือพี่ดรแจนนะคะพี่ดรแจนที่เป็น Top 5 Influencer นะคะท่านนะคะ มีรายได้จากที่แบบเราไปโอ้โหตัวเป็นเราสามารถพบได้นะคะพี่ดรแจนแล้วก็มีพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มซึ่งแบบคุยกับคนยากมากค่ะท่านไม่ได้ทำง่ายๆเหมือนเราค่ะเพราะท่านมีโรคประจำตัวที่ใครไปแตะท่านไม่ได้ค่ะถ้าแตะปุ๊บท่านจะต้องแบบสะบัดเลยค่ะเป็นประมาณเหมือนบ้าจี้อย่างเงี้ยค่ะท่านยังทำได้เลยแล้วเราเป็นใครทำไมจะทำไม่ได้นะคะกดหัวใจให้กับท่านเหล่านี้นะคะ คุณทุกคนทำได้หมดเลยแอมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วณวันนี้นะคะ สำหรับการเป็น Elite แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณนำพาเพื่อนๆของคุณมาสู่ธุรกิจค่ะคุณยังจะมีรายได้ที่เรียกว่า Generational Matching Bonus คือ 30% นะคะจากยอดขาย ที่คุณสามารถช่วยเพื่อนของคุณให้มีรายได้จาก Uni Level Commission ถ้าคุณช่วยเพื่อนคุณเท่าไหร่นะคะถ้าคุณช่วยเพื่อนคุณในเลเวลที่1คุณได้ 10% เลเวลที่2 3 4 5คุณได้ 5% นะบริษัทให้ถึง 30% ด้วยกันมาดูนะคะเลเวลที่1ถ้าคุณช่วยเพื่อนของคุณ5คนเนี่ยเขามีรายได้ 100,000 บาทใน Uni Level Commission เมื่อสักครู่ที่แอมบอกว่าเป็นบำนาญที่เติบโตได้คุณจะมีรายได้จากการที่ช่วยเขา 100,000 เขามีรายได้ 100,000 คุณมี 10,000 บาทคุณช่วย5คนคุณได้ 50,000 เห็นไหมคะแล้วบริษัทก็ยังจัดให้อีก5เลเวลด้วยกันนะคะมาดูนะคะก็ช่วยลงไปค่ะทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆดูนะ เนี่ยค่ะเรายังมีชั้นที่5นะคะถ้าช่วยแบบนี้5คน5คนแตก5ไปเรื่อยๆชั้นที่5จะเป็น 3,125 คนถ้าเขามีรายได้คนละ 100,000 บาทเพื่อนๆรู้ไหมคะในตรงนี้คุณจะมีรายได้ที่19ล้านโดยประมาณนะคะอันนี้ก็คือเงินอีกรายได้หนึ่งสุดยอดไหมคะถ้าสุดยอดกดหัวใจให้ได้นะคะวันนี้คุณมีทางเลือกค่ะ ตัวคุณอยู่ที่นี่แล้วได้มีโอกาสได้รับเรื่องราวค่ะของบริษัท LifeVantage ว่าสุดยอดยอดเยี่ยมขนาดไหนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นั้นแบบมีงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วยังมีฐาน PubMed ข้อมูลคือฐานข้อมูลทางด้านการแพทย์เรื่องเกี่ยวกับสินค้าซึ่งคุณสามารถเข้าไปค้นค่ะข้อมูลได้วันนี้คุณอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์โพเทนดิมในการดูแลสุขภาพของคุณให้ได้แบบที่คุณต้องการหรือคุณอยากจะสร้างชีวิตในฝันของคุณค่ะนะคะด้วยบริษัท LifeVantage แอมเป็นคนหนึ่งที่เลือกในการที่จะสร้างชีวิตในฝันของแอมด้วยบริษัท LifeVantage จากการเริ่มต้นเล็กๆที่อยากทานเพียงแค่ 2,850 จาก1แคปซูลที่ทำให้แอมมาปีมีวันนี้ค่ะ3ปีที่แอมอยู่ในบริษัท Life Vantage มีชีวิตที่ไร้กังวล ในทุกๆเรื่องตั้งแต่สุขภาพทางด้านการเงินนะคะแล้วก็มีความสุขในทุกๆด้านได้ทำในสิ่งที่แอมปรารถนาและชอบนะคะณวันนี้แอมเชื่อว่าทุกคนมาถูกทางแล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกอะไรค่ะชีวิตเป็นของคุณค่ะใครก็เลือกให้คุณไม่ได้คุณคือผู้เลือกค่ะมาสานฝันชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะวันนี้ก่อนจากไปแอมจะส่งภาพนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะบางท่านเข้ามาใหม่นะคะอาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นนะคะทั้งท่านเก่าและท่านใหม่ ในภาพนี้มีวงกลมๆอยู่16วงค่ะคุณอาจจะเห็นค่ะหรือคุณอาจจะไม่เห็นแต่วงกลมนี้มันก็จะยังอยู่ในภาพนี้ค่ะวันนี้เหมือนกันค่ะวันแรกที่แอมเข้าสู่ธุรกิจ Life Vantage แอมไม่ได้มองเห็นภาพใหญ่มากมายค่ะเห็นแค่ว่าโอ้ย มันแพงจังเลยเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้วันหนึ่งที่ได้มีโอกาสสัมผัสผลิตภัณฑ์เพียงเม็ดเดียวทำให้แอมเริ่มค้นหาว่าอุ้ยผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้อยากเข้าไปฟังเป็นยังไงนะ แบบตุ้มๆต่อมๆแบบไม่อยากเข้าเท่าไหร่อยากเข้าไม่อยากเข้าเนี่ยค่ะจนวันหนึ่งได้มีโอกาสไปเปิดโลกทัศน์ตัวเองค่ะผลิตภัณฑ์สุดยอดขนาดนี้อยากแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้ผู้คนทั่วโลกจนวันนี้แอมเห็นวงกลมครบ16วงแล้วมีความรู้สึกว่าหูเพื่อนๆทุกคนในห้องนี้โชคดีมากๆวันนี้อาจจะไม่ใช่ timing ของคุณหรืออาจจะใช่นะคะถ้าคุณตัดสินใจค่ะถามที่ผู้ที่แนะนำท่านมาค่ะว่าจะทำยังไงที่จะตอบโจทย์ชีวิตกับความฝันของคุณที่คุณคิดว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องใดๆก็ได้ค่ะกับผลิตภัณฑ์ของเราและเชื่อว่าทุกคนจะก้าวไปนะคะแล้วตัดสินใจในทางที่ถูกต้องกับชีวิตของคุณนะคะวันนี้แอมขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ